รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu มิว เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับอย่างต่อเนื่องและยาวนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวง สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด นาทีนี้ต้องลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน ห้า ดาวมากที่สุดในประเทศไทย สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณนะคะ วันนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องสถานการณ์อาเซียนแล้วก็สถานการณ์ในโลกของเราด้วยค่ะ ก็คือว่าวันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเกิดเหตุน้ำท่วมหนักเลยนะคะ ทั้งในอินโดนีเซียกับมาเลเซียทำให้ต้องอพยพคนกว่า สองแสน คนค่ะ อย่างบ้านเราก็คงจะได้ข่าวแล้วนะคะ ว่าน้ำท่วมทางภาคใต้อย่างหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลเซียเขามีพื้นที่ทางเหนือเนี่ยติดกับประเทศไทยก็เลยได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างหนักค่ะ เพราะเขาบอกว่าเป็นการเผชิญฝนตกหนักครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีค่ะ เพราะว่าลมมรสุมทำให้เกิดน้ำท่วมหนัก แล้วก็ประชาชนก็ต้องอพยพทิ้งบ้านเรือนกันนะคะ ลมมรสุมที่เป็นอิทธิพลให้เกิดน้ำท่วมหนักและน้ำเอ่อ ทั้งในจังหวัดอาเจชวากลาง ชวาตะวันตกของอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็เขตอาเจตะวันออกกับอาเจเหนือนั้น ถือว่าได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าสูงถึง สี่ เมตร พื้นที่ในสี่ในเจ็ดเขตของจังหวัดอาเจนั้นเผชิญน้ำท่วมตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะ ส่วนเมืองบันดุงของชวาตะวันตกต้องประกาศภาวะฉุกเฉินหลังจากนาข้าวหลายแสนไร่จมน้ำบ้านเรือนหลายพันหลังถูกน้ำท่วมประชาชนกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนในพื้นที่ประสบภัยนั้นต้องอพยพกันหลายจังหวัดเลยค่ะ อุทกภัยครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่ใกล้จะถึงวันครบรอบ สิบ ปีภัยพิบัติสึนามิพัดถล่มหลายประเทศรอบมหาสมุทรอินเดียนะคะ เมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน โดยเฉพาะอินโดนีเซีย แล้วก็ที่เผชิญความเสียหายมากที่สุดก็คืออาเจนั่นแหละค่ะก็คือมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะ ส่วนพิธีรำลึกครบรอบสึนามิของอินโดนีเซียเขาจะจัดในวันศุกร์นี้ค่ะ จะมีนักการทูตจาก เชาติต่างๆนะคะ สามสิบห้า คน แล้วก็ตัวแทนจากองค์กรบรรเทาทุกข์อีก สามสิบสาม แห่งทั่วโลกค่ะ ส่วนมาเลเซียนั้นนะคะ พื้นที่ชายฝั่งด้านตะวันออกกำลังประสบน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะ มีประชาชนมากถึง เก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ คน ต้องออกจากบ้านเรือนใน ห้า รัฐที่ประสบภัยพิบัตินะคะ และถือเป็นการอพยพของผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเลยค่ะ ที่รัฐกลันตันนั้นมีคนอพยพมากที่สุดกว่า สามหมื่นสองพันสามร้อย คน ตรังกานู รัฐปาหัง รัฐเปรัก และรัฐปะลิตก็มีผู้อพยพเป็นจำนวนมากลดหลั่นกันมานะคะ ส่วนน้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกของกลันตันก็เพิ่มขึ้นเกือบ สิบ เมตรจากระดับอันตรายนะคะ เป็น สามสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด เมตร กรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนนะคะว่าทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงกว่า สี่จุดห้า เมตรต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะ บอกว่าตอนนี้มีการกำชับให้หน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ อินโดนีเซียกับมาเลเซียนะคะ โดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยอยู่ ติดกับประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ประเทศไทยของเราก็เจอน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะคะ ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยตอนนี้ก็เดือดร้อนนะคะ ก็ถ้าใครมี เสื้อผ้าเหลือใช้นะคะ หรือว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์อะไรที่จะ ช่วยผู้ประสบภัยพี่น้องทางภาคใต้ได้เนี่ยก็ช่วยพวกเขาหน่อยละกันนะคะ ตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มาดูเรื่องความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับสันติภาพแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชากันบ้างนะคะคงจะจำกันได้นะคะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากับกัมพูชามีการปะทะกันบริเวณแนวชายแดนนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทับซ้อน แล้วก็เรื่องของเอ่อปราสาทเขาพระวิหารนะคะ ที่เป็นข้อพิพาทกัน แต่ล่าสุดมีข่าวดีนะคะ ที่พลเอกเตียบัน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทยได้ให้คำมั่นนะคะ ที่จะเสริมสร้างความมั่นคงและสันติภาพตามแนวชายแดนของสองประเทศกันเมื่อวานนี้ค่ะ โดยทางพลเอกเตียบันนะคะ ก็กล่าวในการแถลงข่าวร่วม การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาครั้งที่สิบค่ะ เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเราตกลงร่วมกันที่จะเพิ่มความร่วมมือในด้านความมั่นคงและสันติภาพตามแนวชายแดนค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าสองประเทศจะกระชับความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และยาเสพติด การเอารัดเอาเปรียบแรงงาน การลักลอบตัดไม้และอาชญากรรมข้ามพรมแดนทุกชนิด แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะมีการเสริมความร่วมมือในการต่อสู้กับการก่อการร้ายและการปราบปรามการลักลอบขนอาวุธด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีกลาโหมของสองประเทศก็ยังให้คำมั่นที่จะปรับปรุงความเป็นอยู่ของประชาชนตามแนวชายแดนด้วยการอำนวยความสะดวกนะคะในกิจกรรมทางการค้าและผลักดันการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่จังหวัดติดชายแดนด้วยเรื่องนี้นะคะก็เป็นความน่ายินดีอย่างยิ่งนะคะถ้าเราจะ ใช้สนามรบเนี่ยมาเป็นสนามการค้ากันนะคะซึ่งทางพลเอกประวิตรนั้นก็เดินทางถึงกัมพูชาตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาในวันนี้ด้วยค่ะ ในการเยือนครั้งนี้ก็มีแค่สองวันเท่านั้นนะคะก็ระหว่างเมื่อวานนี้กับวันนี้เท่านั้นค่ะ ก็น่าเป็นเอ่อเรื่องที่ยินดีอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ข้ามชายแดนระหว่างสองชาติค่ะ ส่วนเรื่องที่พม่านะคะที่มีการประท้วงที่เหมืองทองแดงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปนั้นเนี่ยทางจีนได้แสดงความเสียใจค่ะเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่เหมืองแห่งนี้ด้วยนะคะโดยสำนักข่าวซินหัวของจีนนะคะรายงานว่าจีนได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่หญิงชาวพม่าคนหนึ่งที่ไปร่วมชุมนุมประท้วงต่อต้านเหมืองทองแดงที่จีนให้การสนับสนุนถูกยิงเสียชีวิตค่ะ โดยหญิงผู้นี้ถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดฉากยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุมประท้วงในเหตุขัดแย้งล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับโครงการของจีนในพม่าค่ะซึ่งจีนบอกว่ารู้สึกวิตกและเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและก็บอกด้วยว่าสนับสนุนให้บริษัทของจีนปฏิบัติตามกฎหมายของท้องถิ่น โครงการเหมืองทองแดงนั้นถูกคัดค้านอย่างหนักจากชาวบ้านในพื้นที่เพราะว่ามีการกล่าวหาเรื่องการไปยึดที่ดินทำกินแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมได้รับความเสียหายนะคะส่วนบริษัทของจีนที่ไปลงทุนคือบริษัทว่านเป่าเป็นกิจการของรัฐบาลจีนที่ดำเนินโครงการที่เป็นการร่วมทุนกับกิจการของทหารพม่าและทางบริษัทก็บอกว่าการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดแล้วก็น่าเศร้าใจค่ะ ถ้าพูดกันถึงจีนนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของอดีตรัฐบาลของทหารพม่าเมื่อครั้งที่พม่าถูกตะวันตกคว่ำบาตรนั่นเองนะคะแต่ว่าทางประธานาธิบดีเต็งเส่งนะคะซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลพลเรือนครั้งแรกของพม่าในรอบหลายสิบปีเนี่ยได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับชาติอื่นๆรวมทั้งสหรัฐตั้งแต่เริ่มการปฏิรูปประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนการประท้วงต่อต้านโครงการสร้างเขื่อนมิตรโสนมูลค่า สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ที่จีนสนับสนุนนั้นปรากฏว่าประธานาธิบดีเต็งเส่งได้ตัดสินใจระงับโครงการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นเรียกว่าสร้างความงุนงงให้กับจีนแล้วก็ไม่พอใจด้วยนะคะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกเช่นกัน ตำรวจได้เข้าปราบปรามผู้ชุมนุมที่เหมือง แห่งนี้ล่ะค่ะที่มีเหตุยิงกันเสียชีวิตเนี่ยนะคะ โดยใช้สารฟอสฟอรัสในการปราบปราม ก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมหลายสิบคนที่มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็ บุคคลทั่วไปเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ และถือเป็นการปราบปรามที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดการปกครองของรัฐบาลทหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เลยกลายเป็นการจุดชนวนความไม่พอใจให้กับประชาชนอย่างมาก และเมื่อต้นปีค่ะ ก็มีนักเคลื่อนไหวลักพาตัวแรงงานจีนของเหมืองแห่งนี้ไปสองคน แต่ว่าปล่อยตัวออกมาภายหลังโดยที่เขาไม่ได้ทำอันตรายใดๆนะคะ ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ค่ะ สื่อของพม่าก็รายงานนะคะว่ามีผู้ชุมนุม เก้า คนและตำรวจ สิบเอ็ด นายได้รับบาดเจ็บจากการประท้วงแล้วก็มีการปะทะกันที่เกิดขึ้นค่ะ นี่ก็คือเรื่องความบาดหมางนะคะ ที่มันมาพร้อมกับการลงทุนเมื่อเปิดรับประเทศเข้าสู่การลงทุนแล้วเนี่ย จะทำยังไงถึงจะให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งประชาชนแล้วก็บริษัทที่เข้าไปพัฒนาประเทศเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ เพราะว่า พม่าเนี่ยมีปัญหาคล้ายๆกับกัมพูชาก็คือว่าพอเวลามีนักลงทุนรายใหญ่เข้าไปโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยเวลาจะไปลงทุนที่ไหนส่วนใหญ่จะเป็นเมืองหลวงหรือว่าเป็นเมืองที่ดูแล้วมีทำเลดีเนี่ยนะคะเหมาะสมเนี่ยก็มักจะเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้ที่เข้าไปลงทุนกับประชาชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมักจะเปิดทางให้นักลงทุนด้วยการขับไล่ประชาชนออกจากที่ดินที่เป็นที่อยู่อาศัยของเขารวมถึงที่ดินทำกินโดยที่ไม่ให้ผลตอบแทนใดๆนะคะ แล้วก็ประชาชนไม่มีที่ไปก็ต้องก่อการประท้วง แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อนะคะ แล้วก็มีผลต่อการลงทุนด้วย และนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพม่านะคะล่าสุด แต่ตอนนี้เรามาดูภาพรวมกันบ้างนะคะในเรื่องของอาเซียนเลนซึ่งคุณกวีจงกิจถาวรนะคะก็เคยพูดถึงบ่อยครั้งแล้วเรียกร้องเหลือเกินนะคะอยากที่จะให้สนามบินต่างๆเนี่ยในสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยเริ่มใช้อาเซียนเลนอย่างเป็นรูปธรรมกันสักทีนะคะเพื่อต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็นักท่องเที่ยวจากอาเซียนเพื่อจะได้ใช้อาเซียนเลนนี้ตามหลังสนามบินนานาชาติในเมืองไทยที่ทำมาตั้งแต่ปีนู้นนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งแต่สมัยอดีตนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาที่ทำที่สนามบินดอนเมือง และช่วงนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ไทยได้เป็นประธานอาเซียน ถือว่าถือเป็นแบบอย่างอันดีของความเป็นอาเซียน แม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเข้ามาใช้อาเซียนเลนเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม แต่ก็ถือว่าอันนั้นเป็นการบุกเบิกเลยนะคะ และเมื่อต้นเดือนธันวานี้เองนะคะ ทางสุวรรณภูมิก็ยกเลิกอาเซียนเลนเอาซะแล้ว โดยให้ไปใช้ Priority Lane เข้ามาแทนอาเซียนเลน ซึ่งน่าเสียดายมากนะคะ ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าผู้บริหารสนามบินกับกองตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่ ไม่เข้าใจพลวัตของสปิริตอาเซียนหรืออย่างไร ในเมื่อเราเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือนะคะ ที่จะเปิดรับการเป็นประชาคมอาเซียน แล้วก็หรือว่าการรวมกลุ่มเศรษฐกิจอย่าง เอ อี ซี เนี่ย แต่ทำไมถึงไม่สนใจอาเซียนเลนเลยนะคะ ในขณะที่ประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆนั่นตื่นเต้นที่จะเข้าสู่ประชาประชาคมอาเซียนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แล้วเขาก็มีอาเซียนเลนที่เป็นวาระเร่งด่วนนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมายกเลิกเสียแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ เพื่อนบ้านของเราคือมาเลเซียได้เปิดอาเซียนเลนอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีภาพแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าหรูหราอลังการมากที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์ International Airport ค่ะ ก็มีป้ายเด่นชัดสวยงาม มีสัญลักษณ์อาเซียนสีส้มชัดเจน ประดับประดาด้วยลูกโป่งหลากสีนะคะ ก็เลยทำให้ผู้โดยสารเนี่ยอยากจะไปเข้าอาเซียนเลน แล้วก็ประกาศเลยว่าเนี่ยพวกเขาเนี่ยมาจากอาเซียนนะ แล้วก็เป็นเสียงที่ได้ยินหลายครั้งเลยนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารอาเซียนเนี่ยก็ไปเข้าแถวยาวรอคิว เพื่อแสดงตัวด้วยความภาคภูมิใจว่าพวกเขาเป็นชาวอาเซียนเหมือนกัน แล้วก็จะต้องรอเดินผ่านอาเซียนเลนก็ไม่เป็นไร แต่อยากผ่านตรงนี้แหละ อยากจะประเดิมนะคะ ซึ่งในฐานะประธานอาเซียนใหม่เนี่ยมาเลเซียเขาก็มีการวางแผนมานานแล้วนะคะ และครั้งนี้ก็เริ่มมีการใช้อาเซียนเลนอย่างไม่เป็นทางการค่ะส่วนเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเขาจะเพิ่มเป็น ห้า เลนเลยนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวอาเซียนรู้สึกดีรู้สึกมีความเป็นเจ้าของค่ะว่าอืมเรานั้นมีสิทธิพิเศษนะคะ เวลาไปใช้สนามบินของกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเราจะผ่านอาเซียนเลนค่ะ ซึ่งไม่ต้องไปปะปนกับใคร ส่วนสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเรามีอาเซียนเลนก่อนทุกประเทศในอาเซียนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากครอบครัวอาเซียน ตอนนั้นเนี่ยก็หลายคนก็คงจะดีใจนะคะ ว่าเออเรามีวิสัยทัศน์ดี แต่มาตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมาสนามบินกับเจ้าหน้าที่กองตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจอาเซียนเลนแบบจริงจัง มีแล้วก็มีไป แต่ว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาก็ยังมี เอ แม็ก เลน นะคะ ซึ่งเพิ่มมาพร้อมกับอาเซียนเลน แต่คนทั่วไปเนี่ยเอ๊ะไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่า เอ แม็ก เลน มันคืออะไรนะคะ ซึ่งมันเป็นความร่วมมือในภูมิภาค หรือว่าเป็นระดับภูมิภาคกันแน่นะคะ ทำไมต้องมีด้วย เอ แม็ก เลน เนี่ยนะคะ ซึ่ง น่าสนใจ ถามว่าอะไรน่าสนใจกว่ากันอาเซียนเลนน่าสนใจกว่านะคะเพราะว่าถ้าถามถึงอาเซียนเลนคนก็จะเข้าใจมากกว่าอ่ะก็ต้องมาจากอาเซียนนั่นแหละนะคะเพราะว่าถ้าดูกันจริงๆเนี่ยอาเซียนเลนกับ แอคเมกเลนเนี่ยมันซ้ำกันนะคะเพราะว่าสมาชิกแอคเมกเลนก็คือพม่าเวียดนามลาวกัมพูชาและไทยซึ่งก็เป็นสมาชิกอาเซียนเหมือนกันก็แสดงให้เห็นว่าเออทางสนามบินนี่คิดไม่รอบคอบหรือเปล่านะคะไปให้ความสำคัญกับแอคเมกเลนซึ่งเป็นสนามบินที่ใช้กันอยู่แค่ไม่กี่ชาติในขณะที่อาเซียนเลนนี่ใช้ตั้งสิบชาติเลยนะคะ ต้นปีนี้เวียดนามก็เปิดอาเซียนเลนเหมือนกันนะคะแต่ว่าแถวรอคิวค่อนข้างสั้นและรวดเร็วในอดีตในสมัยสงครามเย็นเนี่ยเวียดนามเคยเป็นประเทศปิดเวลาผ่านด่านตรวจที่สนามบินหน่อยใบก็เหมือนจะเดินทางเข้าคุกนะคะเพราะเขามองว่ามันดูทะมึนทึนยังไงไม่ทราบนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นสนามบินที่โอ้โหเข้าออกง่ายมากไม่มีพิธีรีตองอะไรไม่ต้องกรอกใบเข้าประเทศให้เสียเวลาแล้วก็มีมาเลเซียอีกประเทศหนึ่งแล้วที่ต่อไปนี้เข้าออกได้โดยสะดวกไม่ต้องมีเอกสารนะคะ ส่วนสิงคโปร์นะคะสนามบินคู่แข่งสุวรรณภูมิค่ะชางอีก็เริ่มมีการปรับตัวเลนคนเข้าเมืองเหมือนกันโดยมีอักษรย่อว่าอาเซียน Foreigner ในเลนที่สิบหกนะคะซึ่งก็เหมือนกับว่ารัฐบาลสิงคโปร์เองก็จะไม่ค่อยแน่ใจหรือเปล่าว่าจะมีอาเซียนเลนแบบเดี่ยวๆหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปรวมกันแน่นะคะก็แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ สิงคโปร์เขามีต่ออาเซียนนะคะ สิงคโปร์เคยเป็นประธานอาเซียนนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นยังไม่มีอาเซียนเลนค่ะ แต่ว่าถ้าถามนะคะว่าความรู้สึกเป็นชาวอาเซียนนั้นมันเป็นยังไงตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันเริ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากมีกฎบัตรอาเซียนในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะซึ่งเป้าหมายต่างๆของอาเซียนที่เคยตกลงกันไว้ไม่ว่าจะเป็นประชาคมอาเซียนประชาคมเศรษฐกิจก็ได้รับการกล่าวขานจนชินปากโดยเฉพาะในประเทศไทยค่ะซึ่งดูเหมือนว่ามีการทุ่มเงินไปมากมายเพื่อเตรียมความพร้อมของการเป็นประชาคมอาเซียนแต่ก็มีผลดีนะคะที่ทำให้เกิดการรับรู้ของคนทั่วไปเกี่ยวกับอาเซียนแม้ว่าบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะยังแยกไม่ออกว่าจริงๆเราจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนหรือเป็นแค่ เอ อี ซี กันแน่นะคะ ซึ่งตามความเห็นของหลายๆคนเขาก็มองว่าสุวรรณภูมิก็ควรจะนำอาเซียนเลนกลับมาแต่ว่าปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมมีตัวอักษรชัดเจนนะคะให้สามารถเข้าถึงง่ายแล้วก็มีการอบรมเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจเรื่องอาเซียนและความจำเป็นต่างๆนะคะแล้วก็เชิญให้คนอาเซียนเนี่ยให้ไปใช้เลยอาเซียนเลนแล้วก็มีการรู้จักทักทายไถ่ถามเขาหน่อยนะคะว่าคุณมาจากประเทศในอาเซียนหรือเปล่าเพื่อสร้างความรู้สึกเคยชินของความเป็นภูมิภาคถ้าคิวยาวก็ให้ไปช่องที่คิวสั้นกว่านะคะซึ่งเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็น้อยมากนะคะ ดิฉันเองนะคะมีประสบการณ์ตรงค่ะจากการเดินทางไปลาวมานะคะแล้วก็ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ฝรั่งเข้าออกนี่ไม่เป็นไรค่ะ ผ่านไปเลยนะคะ หรือว่าดูเป็นชาวต่างชาติก็ผ่านผ่านไป พอมาถึงเราเป็นคนไทยนี่โอ้โห ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ เหมือนจะมาก่อการร้ายก็ไม่ปาน ทั้งๆที่พาสปอร์ตก็ไทย บัตรประชาชนไทย หน้าไทยหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็ ต้อง เอ่อในเรื่องของการบริการนะคะ ต้องอยากจะบอกสุวรรณภูมิเลยว่าการปฏิบัติต่อผู้โดยสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศของตัวเองที่จะยังไงก็ได้นะคะ กับคนต่างชาติจริงๆเนี่ยมาตรฐานมันต้องเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าเขาจะมาจากประเทศไหนอะไรต่างๆนะคะ คือคนที่มาจาก ยุโรปมาจากอเมริกาก็ใช่ว่าเขาจะขนเงินมาทุ่มซื้อของในบ้านเราสักกระเป๋านะคะ บางคนมาแบบแบ็คแพ็คอะไม่ยอมพักโรงแรมก็มีไปนอนตามวัดก็มีแทบจะไม่ได้เสียเงินค่าอะไรเลย นอกจากค่าเครื่องบินมาเมืองไทยนะคะ หรือบางคนมาแล้วก็แบบมา หากินมาเป็น homeless อยู่ที่เมืองไทยก็เยอะแยะนะคะ ในในขณะที่คนไทยเนี่ยแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยก็มีการใช้จ่ายกันมากมายเลยนะคะ ถ้าเราดูดีๆ คนไทยมีกำลังซื้อเยอะนะคะ ถ้าเราปฏิบัติต่อเขาดีๆนะคะ อย่างเช่นตามร้านแบรนด์ดังๆที่ ไม่ว่าจะเป็นช่วง เอ่อ ไฮซีซั่น ช่วงลดราคาหรืออะไรต่างๆเนี่ย คนไทยอยู่ในร้านเต็มไปหมดเลยนะคะ บางคนก็โอ้โหนักท่องเที่ยวจีนขนเงินมาเยอะแยะก็ treat นักท่องเที่ยวจีนดีมากแต่จริงๆแล้ว คนจีนก็ซื้อไม่กี่ชิ้นแล้วคนจีนเดี๋ยวนี้ต่อเก่งด้วยอยากจะบอกนะคะว่า ไม่มีทางที่เขาจะซื้อแบบอ่าตามป้ายแล้วนะคะ ยกเว้นไปซื้อในห้างที่ต้องทำตามนั้น แต่ว่าถ้าซื้อข้างนอกเนี่ยต่อได้ต่อแหลกเลยนะคะต่อแบบต่อไม่เกรงใจด้วยนะคะ อย่างเช่นราคาสองร้อยเนี่ยต่อร้อยเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็บอกให้ฟังนะคะว่าเวลาจะปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวหรือต่อคนไทยเนี่ยควรจะเท่าเทียมกันค่ะ ซึ่งความฝันของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ที่อื่นๆในอาเซียนเนี่ยน่าจะมีเหมือนกันนะคะ ก็คือมีสองเลนก็คือมี อาเซียนเลนกับนันอาเซียนเลนก็คือเลนที่เป็นของคนอาเซียนกับเลนที่ไม่ใช่อาเซียนนะคะ ก็แบบเดียวละค่ะที่เวลาเราไปยุโรปแล้วไปถูกโยกให้ไปเข้าแถว non อี ยู เลนก็คือไม่ใช่คนยุโรปนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะเกิดดัชนีที่เป็นรูปธรรมในการชี้ความเป็นประชาคมอาเซียน ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะ คือ เป็นการรองรับตรงนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรจะยึดไปปฏิบัตินะคะ เริ่มต้นก่อนแต่ทำไมไปเลิกซะละคะนะคะ ก็ควรจะทำให้ต่อเนื่องกันไปค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ มาปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องตามสมัยสักหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวัน คริสต์มาสนะคะสำหรับชาวคริสต์ ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ ที่เหล่าอาสาสมัครของศูนย์บัญชาการป้องกันภัยทางอเมริทางอากาศของอเมริกาเหนือหรือว่านอราดเนี่ยยังคงเฝ้าติดตามการเดินทางของซานตาคลอสในคืนวันคริสต์มาสอีฟ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งกลายเป็นภารกิจที่ปฏิบัติต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีไปแล้ว ทุกครั้งนะคะ พอถึงใกล้วันคริสต์มาสเนี่ย นอราดก็จะระดมสรรพกำลังทุกอย่าง ที่เคยใช้ในการตรวจน่านฟ้าของสหรัฐและแคนาดา มาใช้ในภารกิจติดตามซานต้า โดยอาศัยการตรวจวัดความร้อนหรือว่าสัญญาณอินฟราเรดจากจมูกของรูดอฟ ซึ่งเป็นกวางเรนเดียร์จมูกแดงและก็เป็นจ่าฝูงของเหล่ากวางที่ลากเลื่อนให้ซานต้าก็เปรียบเสมือนเป็นเรดาร์นำทางให้ซานต้าตั้งแต่ซิดนีย์ไปจนถึงรัสเซียละค่ะไปแจกของขวัญนะคะ แต่ปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียก็เลยกลายเป็นส่วนสำคัญของภารกิจร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐกับแคนาดาในเทศกาลประจำปีที่น่าตื่นตาตื่นใจนี่แหละค่ะ เรื่องนี้ทางผู้บัญชาการนอราดก็บอกปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบเก้า แล้วที่มีการติดตามการไปแจกของขวัญให้เด็กๆของซานต้าทั่วโลกนะคะมีอาสาสมัครเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คนของนอราดเนี่ยที่ไม่ยอมหยุดพักผ่อนนะคะ มาช่วยรับโทรศัพท์และก็ตอบคำถามตามเว็บโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะจากเด็กๆที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ซานต้าไปอยู่ที่ไหนแล้ว ซานต้ากินอะไร และกวางเรนเดียร์ของซานต้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เหล่าอาสาสมัครของนอราดก็ใช้เวลาวันพุธตลอดทั้งวันในการรับโทรศัพท์ตอบอีเมลของเด็ก แล้วก็โพสต์ข้อความอัปเดตเกี่ยวกับการเดินทางอันลึกลับของซานต้า ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Twitter และเว็บไซต์ของนอราดเองนะคะ ซึ่งนอราดก็มักจะบอกกับเด็กๆว่าเนี่ยใช้กล้องซานต้าแคมติดตามเส้นทางในตำนานของซานต้า แล้วเมื่อเจอสัญญาณจากจมูกของเจ้าลูดอฟ ก็จะสั่งให้นักบินแคนาดานำเครื่องบินรบขึ้นไปต้อนรับซานต้าสู่อเมริกาเหนือ สหรัฐก็จะใช้เครื่องบินรบบินประกบซานต้าและกวางเรนเดียร์ที่มีหลายๆตัวนะคะ ซานต้ามีกวางชื่ออะไรกันบ้างทราบไหมคะ ก็มีจ่าฝูงเลยคือลูดอฟ ตามด้วยแดเชอร์ แดนเซอร์ เพรนเซอร์ วิกเซน คิวปิด ดอนเนอร์ แล้วก็บลิสเซนนะคะ แต่ว่าเวลาเด็กๆ เขาก็ถามนอราแหละคะว่า อ้าว ซานต้าตัวจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นอราซึ่ง ภารกิจนี้เอาใจเด็กโดยเฉพาะก็บอกว่าแหมตั้งแต่ทำภารกิจต่อเนื่องมากว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยยังไม่เคยเจอซานต้าตัวเป็นๆเลย เพราะว่าเจ้ากวางเรนเดียร์ของซานต้าเนี่ยมันวิ่งเร็วมาก เร็วกว่าเครื่องบินรบทุกลำบนโลกใบนี้เลย และจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และการติดตามเส้นทางแจกของขวัญของซานต้าเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะซานต้าเนี่ยมีตัวตน แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นเรื่องเร้นลับนะคะ ส่วนการเดินทางไปส่งของขวัญตามบ้านเนี่ยซานต้าต้องทำเวลาค่ะ เพราะว่าไปทั่วโลกเนี่ยแต่ละบ้านซานต้าใช้เวลาแวะเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 สาม วินาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆที่เฝ้ารอหวังจะตื่นมาเห็นซานต้าเนี่ยคงจะไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่าซานต้าจะลงปล่องไฟลื่นปรื๊ดลงมาหย่อนของขวัญแล้วก็บึ๊ดกลับขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเพื่อเอาใจเด็กๆนั่นเองค่ะ แต่จริงๆเนี่ยซานต้ามีจริงนะคะ เขาคือเซนต์นิโคลัสค่ะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นเศรษฐีชอบ เอาของเนี่ยไปแจกให้คนยากคนจน แล้วตำนานของการใส่ของขวัญในถุงเท้าก็คือว่าไปเห็นพี่น้องสามสาวยากจนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เลยรู้สึกสงสารก็เลยพอวันคริสต์มาสอีฟก็เลยแอบเอาทองเนี่ยไปหย่อนใส่ให้ทางปล่องไฟ แต่ทองเนี่ยมันหล่นลงไปในถุงเท้าที่เขาแขวนเอาไว้ตากพอดีนะคะ ก็เลยกลายเป็นตำนานว่าต่อไปใครอยากได้ของขวัญจากซานต้าเนี่ยก็เอาถุงเท้าไปแขวนไว้นะคะเอาละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงพอดีดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย